อะไรมีหัวเครื่องแบกทั้งคน
กลัวอะไรอ่ะ มากับผู้ร้ายอะกลัวอะไร
ปืนน่ะ
อุ้ยเยอะแยะเลย คุณไม่มีเลยพี่
ยวบ ยวบ มา อย่านะเฮ้ยมากับหัวเครื่องนะโอ
Awesome.
้
Awesome.
เกรงใจหัวเครื่องมั่ง <laughs> มันออกแล้วมั้ง
ไม่มีกระสุน
ยังอยู่ข้างในใช่ เกรงใจหัวเครื่องมั้งเกรงใจหัวเครื่องมั้งโธ่
อืม ไม่รู้บ้างเลยบ้านเคยตรงนี้
เออ
อืม
ไม่รู้อ่ะบ้านพี่เต้ยอ่ะ
อ๋อบ้านน้ำเหรอตรงนี้
รู้จักบ้านพี่เต้ยเปล่า
อืม
ไม่บ้านน้ำเหรอ
รู้จักบ้านพี่เต้ยไหมบ้านนี้บ้านพี่เต้ยนะ
เอาที่บ้านน้
มีอีกเหรอ
น้ำปีเตอร์อาสยามนะ
อืม
รู้จักไหมปีเตอร์อาสยามน้อง
อ๋อมันอยู่ข้างบน ฮัลโหลมันอยู่ข้างบน น็อกน็อกน็อก เธอแบกมันลงมานี่เธอแบกมันลงมานี่เอามันกระโดดลงมาเอง อ้าว พี่ตรงนี้บ้านพี่เต้ยนะ
อืม รู้จักเปล่าปีเตอร์
รู้จักเปล่า
มีหมดตามเพื่อนเบอร์
รู้จักเต้ยไหม รู้จักเต้ยไหม
สามครับนายเปิดไมค์ก็ได้ครับเพื่อนแต่ว่านายเป็นคนไทยครับ
I got supplies.
การสื่อสารมันจะดีกว่านี้ครับ
Awesome.
ธงชาติไทยขนาดนั้นน่าจะไทยแหละพี่ภาษาไทยด้วยเอ้ยพูดผิดภาษาไทยขนาดนั้นน่าจะเป็นคนไทยแหละ
สวย
หัวเครื่องเราไปอีกแล้ว
ส่วนมากแล้วไม่ใช่นะบางคนเขา
อ๋อ ถ้าไม่ใช่
เคยเอาคาไปแล้วเมื่อกี้กา
Awesome.
เขาเขียน
ำงานเยอะจริง
อะไรนะ
ๆโทรมาไม่หยุดสามรอบเลย
ธุระเยอะไง
คนแก่มันก็อย่างนี้แหละ ทำใจเลย
อ๋อทำไมคุณแก มาธุระกับเตย
เดือดร้อนทำไมอ่ะ
ฮะ ไม่สาระนี้นี่น้อง
ฉันแล้วเนี่ย
ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ไม่ต้อง
ครับสาระนี้ครับ
ไม่ต้องสารแหน่ เออเข้าใจไหม
พี่อยากรู้นี่น้องพี่นอนไม่หลับแล้วเลยแต่น้องบอกพี่นอน
<laughs>
I got supplies.
ไม่หลับแล้วเลยพี่ข้าวกินไม่ได้แล้วน้องก็จะมาเออ อย่ากันไม่ได้รู้เรื่องเพื่อนนี่พอรู้
โอ้เบอร์สี่เบอร์สี่ชุดเหมือน
พอ
เลย
เออพอรู้นิดนึงมันนอนไม่หลับน้องก็จะมันไม่ได้รู้ถึง
อ๋อมันต้องรู้เยอะๆใช่ไหม
เรื่องอะไร
อ๋อ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เออใช่มันรู้เรื่องรู้อยู่นิดนึง
ถ้าแบบนั้นก็
เออก็ถามนิดนึง
ไม่ต้องนอนคืนเนี้ยอืม
<laughs> อ๋อแสดงว่าเขาไม่ให้รู้แล้วล่ะพี่เขาบอกว่าไม่ให้นอนแล้ว
อ๋อจริงอะนอนไม่หลับนะพี่ ไอ้เราก็เปลือกไปเรื่อยๆเราก็ไปเรื่อยๆไปนะ
เนี่ยไม่ต้องห่วง เบอร์สี่คนขาย เบอร์สี่ไม่เอาไม่ใช่เออเบอร์สาม
แล้ว มา บนปันปืนน้องปันปืนปันปืน ต้นสายใบปันปืนน้อง
เอา
เราพี่
บอกพี่ดิ
สรุปเมื่อกี้น้ำยิงไปตั้งหลายตัวน้ำได้แค่ 2 คิวอ่ะเมื่อกี้
ไม่ใช่แล้วนี่
เอ้า คืออะไรอ่ะ
มันจะเนาะ
มันไม่ตายหรือเปล่าได้ลากมันมะ
ไม่รู้เรายิงไปตัวเดียว
น้ำยิงไปตั้งเยอะอ่ะ
ต้องถาม
หลายตัวด้วย
ทำไมอะ ต้องถามเบอร์สามเบอร์สาม
ไม่ ได้คิวอ่ะ มีใครได้คิวมั่ง
ไม่ผมไม่ได้พี่
ไปแบ่งกับเบอร์สามก็ได้
No.
เบอร์สามไม่ได้เขาบอกว่าเขาไม่ได้
อืม
ไหนวะอ๋อ
มีตั้ง8 บาทซื้ออะไรไม่ได้
มีหรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้ว มี12 เหรียญเอาไหม
20
เราวิ่งหันหลังให้กันดีกว่าปะ นี่ตัวนี้ใกล้ๆกว่าตัวนี้ใกล้กว่าไอตัวข้างหลังใกล้กว่า
เราอย่าวิ่ง
เห็นป่ะตัวข้างหลังอะ
ทำไมเธอใส่ชุดเหมือนเราเลย
เห็นไหมข้างหลังอะข้างหลังใกล้กว่าโอ้ย
เขา
นี่
อยาก
นี่ไง
อยู่นี่
อยู่เหมือนเธอเลย
กำลังตามอยู่
อยู่นี่ข้างหลังใกล้กว่า
Watch out! Watch out!
M4 ครับ M4 ครับ
บอกว่าข้างหลังใกล้กว่าข้างหลังใกล้กว่าวิ่งตามอยู่นี่
เดี๋ยว พันเจอไหม
แล้วเธอวิ่งไปทำไมอ่ะ
<laughs>
ต้องตามเธอเด็ก
น้องน้องแล้วตกลงคนเก๋ไปไหนน้อง ยังไม่รู้รถเนี่ย
โอ้ย คนแก่ไปอยู่นอกบ้านนี่
ฮะ คนแฟนเป็นคนเก๋น้องเป็นคนเก๋แล้วน้องมันเรื่อง หมดดำมั้งหมดดำ
60แล้วน่าจะแก่
เฮ้ย60ยังไม่แก่60ยังไม่แก่60ยังอ้อๆอยู่
อ๋อ ไม่แก่หรอกโอ้สิน้องยังโอ้โอ้อยู่
เอาถ้าอย่างนั้น30ก็ยังเด็กอยู่ใช่ไหม
ใช่
เออยังเต่งตึงอยู่เลยยังเต่งตึงอยู่น้อง
โอ้ย
โอ้โหมันระยะประชิดขนาดนี้ทำไมมันยิงไม่โดนเลยวะ
Awesome. Awesome.
ไปเราไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปตรงนู้นใช่ไหม
รอแล้ว
Marked a location.
เธอไม่เอารถมา
ไม่มี
ไอ้น้อยเนี่ยไอ้4240เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ยิงหลายตัวแล้ว
เจอแน่ๆต้องเจอ
ไปตามยิงมัน
ไอ้240เหรอ
เนี่ย
เจอ
ได้พี่ได้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผม นักล่าสมบัติเดี๋ยวล่าสมบัติอีกกล่องนี้กัน รอผมแป๊บหนึ่งนะพี่ใจ
นางลากระสือ
ร่มๆนะพี่อย่าเพิ่งไปบวกกับมันนะ
ลากระสือ
ได้ได้ได้พี่น้ำได้
โอเคครับโอเค
พวกสองคนเนี่ยใคร เยอะเยอะกว่ากันนะ
เอาอีกแล้ว ก็บอกแล้วว่าพี่เราเช้ง
อะไรน้อง
น้ำเป็นน้องเขา
ทำไม
โอ้ my god
ทำไมพี่ก็เรียกอ๋อไม่ใช่ ผมเรียกพี่ว่าพี่แล้วพี่เรียกพี่ว่าพี่อีก
เอา
เขาเป็นการให้เกียรติกันครับ
มารยาทไง
ปะครับมารยาทครับพี่
เออ มารยาทให้เกียรติ
มารยาทครับมันไม่เป็นอะไรครับมันไม่เสียตังค์ครับน้อง ครับเป็นการให้เกียรติกันครับ
<laughs>
ยาก
เออ
จริงไหมไปดำจริงไหมเออเรา
อื
ถูกต้มถูกต้ม
อืม
ม
เราก็ให้เกียรติเขา
ถ้าแบบนี้เรา
ให้เกียรติเราเราก็
ต้องเรียกน้องว่าเราต้องเรียกน้องชายว่าพี่
โอ้
Impressive.
ชายบ้างแล้วล่ะ
ได้ได้น้อง
อะไรของเธอเนี่ย
แล้วแต่ถนัดเลยน้องครับแล้วแต่ถนัดเลยครับ
โอ้โห
เขาบอกว่ามารยาทไง
มันก่อนเรียกย่า ครับครับมันก่อนเรียกย่าว่าเพื่อนดีไหมครับพี่
โอ้โห มันจะไปทิ้งทำไมนอกวงขนาดนั้นน่ะเกินไปไหมกลับละ
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนของ
อืม
อืม
ถอยมาถอยมามันอยู่นอกวงเจ็บด้วยวิ่งออกไปเจ็บอ่ะถอยมา
จริงๆนะ ไม่โดน
โดน งั้นไปเก็บของมาให้หน่อย
ทามีทา
เก็บพี่อัพมาให้หน่อยอยากได้พี่อัพ
เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้ว
ถึงไหมอะหรือว่ากลับมาแล้ว
Marked a location.
ดูดิว่าอยู่ตรงไหน
โอ้
เฮ้ยมีตัวอยู่ด้านหลังพี่
แล้วก็บอกว่าไม่โดน วิ่งก่อนเราสิเข้าวงอ่ะ
มันวิ่งไปได้วิ่งไปได้
โอเคพี่กำลังไปเติมพี่
มาจำไม่ได้มาจำไล่เลยไล่เลยไล่เลย
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยด้านหลังเปียบ
Help!
อ้าว ใครอ่ะ
Help! Marked a location.
4220
เนี่ย
บ้านซุปเลยบ้านซุปเลยไกลมากไม่ทันละเข้าบ้านซุปอะ ให้มันลากเลยพี่
12 12 บาท
มันเจ็บหนักอยู่เจ็บหนักอยู่ ใส่มันเลยพี่ใส่มันเลย
ใจเย็นพี่ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
มันวอลแก๊งไหนอยู่วะ
ชุบก่อนชุบก่อน
เวลาตัวเองตายแล้วสายมันเลยให้สายอย่างเดียวหรือไง
เออไป
<laughs>
เวลาคนอื่นโดนเนี่ยรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่
ไอ้
Marked a location.
ไปหา เออ
ฮะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไอ้เรื่องเนาะ
รอแป๊บหนึ่ง
I'm recalling a
หา
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไป
teammate.
เออแต่
หา <coughs> เอ้า
ใช่
พี่เรา
แล้วก็
อัน
ชิ่ง
อยู่ห่างกัน400-500
นี้ก็เหมือน
เมตร
เอ้าเบอร์ 3
เธอเพิ่งชุบดิ
400-500 เมตรยัง
เธอออกมาก่อน
Thanks.
ไม่ตายที่มันไม่ลากมันไม่ลากมันไม่ลากเบอร์นู้นเมื่อกี้
เรียบร้อยแล้ว ขอตังค์ขอตังค์เธอขอตังค์ขอตังค์ขอตังค์ไปซื้อพี่เบอร์3
มันไม่ลากมันไม่ลาก ไอ้ชาติ
โอเคพี่รีบลงมาหาของพี่ เราจะไปถล่มมัน
มาแล้วมาแล้วพี่มา
เฮ้ยน้องกลับมาแล้ว
พี่มาแล้วเดี๋ยวมันก็มานี่
เดี๋ยวจะไปขยำมันไปขยี้มันขยี้ขยี้ขยี้มันให้หนัก
ใคร โอ้มัน
ตายตายหมดเลย
เละไปเลยพี่
เราใช่ไหมที่ตายหมดเต้
น้อง
ไม่ใช่เลย
อ๋อ
Thanks.
ใจเย็นๆเนี่ยเธอ
ใจเย็นๆให้กำ
นั่นไงเห็นไหมเกิดมาแล้วก็ต้องใจเย็นๆเออเกิดมาแล้วนี่ใจเย็นๆใช่ไหม
<laughs>
แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรทีน้อง พี่ไม่ได้ว่าอะไรทีครับน้อง
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
พี่ไม่ได้
ใช่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเวลาพี่โดนเนี่ยลุกมาเลยน้องเออ
ลุกว่าเออ
เดินปุ๊บมาเลยเนาะ
เกิดมาแล้วใจเย็นๆ
ไม่ต้องมา
อืม
อยากไป airdrop จังเลยอ่ะ
น่าเล่นจริงๆ
เอออยากไปหรอกเดี๋ยว
ไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นบ้านนี้ก่อนขึ้นบ้านนี้ก่อนเปิดกล่องก่อนอย่างน้อยๆก็อัพสักปืนหนึ่งไม่ได้อัพปืนเลย
อ้าวเธอยังไม่ได้อัพเหรอ
ไม่ครับไม่เดี๋ยวอัพปืนกัน
อ่ะนี่เอาไป
เอาไปเอามาสิ
เอาอะไรล่ะ
ว่าเธอเป็นคนเก็บไป
ก็ให้แล้วนี่อืม
เออนั่นแหละ เขาบอกว่าสมควรคืนมาเพราะตัวเองเอาตัวเองให้มาเก็บไป
แหม
ก็เราไม่มีนี่
ได้
ก็เราไม่มีนี่ ไป มา airdrop มันต้องขึ้นมาตรง airdrop นี่แหละ อยู่ไหนอะอ๋ออยู่ไกลมากเลยพี่เบอร์สอง
นั่นไงไปอีกแล้ว
<laughs> พี่เบอร์สองไปไกลจัง
ไปอีกแล้ว
พี่เราซิ่ง พี่เราซิ่งจ๋า
เธอมันอยู่ตรงนี้เธอ
เออนี่มันวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่เล่นเลยเล่นเลยใช่ไหม ไม่ทันว่ะมีคูณสามปะ
ไม่รู้ ไม่มี
ไม่ได้คูณสามอะ พี่เราซิ่ง ถอยมาพี่
เบอร์สอง
เราถอยมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาพี่
เอ้ย
ครับ
โอเคมา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้พอดีเลยมันมีคูณสามสวยเลย พี่มานี่มานี่ เธอตรงนี้มีที่อัพปะ
ครับกำลังไป
ไปอันนี้ มันก็ยังเหลืออยู่อันนึง
ไม่ น้ำพอแล้วเดี๋ยวให้แบ่งให้พี่เราซิ่งพี่เราซิ่งยังไม่ได้ แบ่งให้พี่เราซิ่งอ่ะแบ่งให้พี่เราซิ่งอ่ะอย่างน้อยๆก็อัพปืนเต็มสักกระบอกหนึ่งอ่ะ
ไป
เมื่อกี้ MTP
เอาเราเต็ม
มันมา
มาเอาในกล่อง airdrop อ่ะพี่
เรายิงมันนอกตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้
พี่เบอร์สามพี่เบอร์สามวิ่งมาหาผมพี่เบอร์สาม ผมมีที่อัพให้อย่างน้อยๆก็อัพเต็มสักกระบอกหนึ่งอะไว้งัดกับมันอะ
มาครับมา
แต่ถ้างั้นแพ้มันนะถ้าไม่อัพ
มันไปไหนได้ชุดนั้นชุดนั้นมันยังอยู่ไหมเมื่อกี้พี่น้องนี่ผมวิ่งตามหลังพี่อยู่นี่
ไม่ในกล่อง airdrop พี่ในกล่อง
น้ำ
airdrop ในกล่อง airdrop
อ๋อไหน
กลับ
พี่
เก็บไง
เต้ยอะ
อยู่กับหนูอะพี่
ดอกอยู่ไหน
พี่อยู่กับหนูมานี่ เออวุ่นวายจริง
นายเอามาเร็วหนู ทำไมน้องไม่เรียกพี่ละจ้า
วุ่นวายสมบัติเลย
ทำไมน้องไม่ เรียกพี่
I need a scope.
เออ
คนพูดแล้ววุ่นวาย
อย่างน้อยๆก็อัพปืนสักหนึ่ง
มานั่ง
จริง
กระบอกเอาไว้งัดกับมันอะให้อัพเต็มอะนี่ไงมันมาแล้ว
เออนวลมาแล้วมาแล้วมา
ไอตัวที่ยิงพวกพี่อะมาเราต้องเอาคืนให้ได้ นี่ไงเจอตัวแล้ว
นี่ทุกทางเรื่องนี้พี่
Watch out!
โอ้โหเจ็บ ตัวไหนยิงมาวะ
ทางเรื่องนี้นะ
Help!
นั่นไง
โอ้ยย่าพี่โดนจะไหน
นั่นแหละผมก็โดนสไนเหมือนกันเดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมชุบเราอยู่ในวง
ได้
เราอยู่ในวงเราอยู่ในวง
เอาเตะมา
ไม่ใช่เตยน้ำ
เอานั่งนะ จุดเหมือนกันเลย
<laughs> พี่อย่าลืมพี่ พี่อย่าลืม
เวลาโดนนี่งงตลอดเลยนะพี่อะ
Thank you.
ใครองอ่ะน้อง พี่ไม่ได้องทีจ้า
พี่เลย
ไหนตัวสไนมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ยบยังพี่นะ มันขึ้นมา
Watch out! Help!
เอาแล้วเบอร์3โดน ไม่มีสโมกช่วยนะไม่มีสโมกช่วย
มันแอบเลยมันแอบเลยพี่
มันวิ่งเหรอพี่
มันอยู่ในโลกอ่ะ อยู่ในโลกสองคน
ตัวยิงมันก่อนพี่ยิงมันก่อนมันขึ้นมาเร็ว
เอาพี่เอาพี่จัดไปพี่จัดไปจัดไปยิงมันเลย
เร็ว
ขอยาหน่อยขอยาหน่อยยา
ยาอยู่ฝั่งนี้ยาอยู่ฝั่งนี้มาเอา
ยาหน่อย
Awesome.
ในกล่องนี้ในกล่องนี้ตายตัวหนึ่งแล้วมันขึ้นมา
Awesome.
มันมาแล้วมันมาแล้ว
น็อกตัวหนึ่ง น็อกตัวหนึ่งมันจะชุบกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
Awesome.
อืม
จะชุบกันหรือเปล่า
Thanks.
นั่นไง
ไอ้นุ่ม
เอ๊ะ
Awesome.
ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
Victory belongs to us.
ทำกับใครไม่เล่น
ตลกเบอร์ ตลกเบอร์สองวุ่นวายอยู่คนเดียว
<laughs> มายิงพี่เราพอเราคืนตายทั้งตี้สม
เออ สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้ามัน